ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ได้เงินทอนมาจากแม่ค้า ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดเชื้อมาหรือเปล่า เราใช้นี่เลยค่ะ ใช้เตารีด เหรียญก็รีดได้ เปิดเตารีดร้อนๆแล้วก็รีดไป รีด อุณหภูมิร้อนๆ โควิดคงไม่เหลือ รีดอย่างนี้แล้วเราก็กลับด้าน กลับด้าน ความร้อนในเตารีด ฆ่าเชื้อโควิด เราไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์มาก เพราะแอลกอฮอล์มันเปลือง ใช้แล้วมันสิ้นเปลือง อันนี้เตารีด เตารีดมันก็คงตาย เสร็จกลับด้านเสร็จ เราก็เก็บใส่กระเป๋าได้ อุ๊ย อันนี้จะร้อนมากเลย หลังจากนั้นเราก็รีด บริเวณนี้เผื่อมีเชื้อตกค้างอยู่ เราก็รีดให้ทั่วค่ะ ความร้อนฆ่าโควิดได้ค่ะ